ไปกันใหญ่แล้ว ถ้าแต่งตัวแบบนี้ วงเล็บเลียนแบบจัสตินบีเบอร์แล้วโดนจับ ท่าทางจะตลกไปกันใหญ่ซะแล้วงานนี้ เลียนแบบคนดังโดนแล้ว ข่าวราชสำนักจากเกียวโต ตอน ถูกจับเพราะเลียนแบบจัสตินบีเบอร์และทฤษฎีโยนกระดูกและแล้วจากที่จัดงานที่สีลม มีชุดแฟชั่นเลียนแบบคนดังที่เป็นที่ฮือฮาและเกรียวกราว ในชุด crop top เสื้อสีขาวกางเกงสีแดงที่คุ้นตา ที่ดาราคนดังใส่เห็นอยู่เป็นประจำบนชายหาด จัสตินบีเบอร์คนดังคนนั้น ในชุดชายหาดกางเกงสีแดงเสื้อ crop top สีขาว พร้อมลายสักบนตัว บนเทศกาลสีลมแฟชั่นของราษฎร ได้มีการแต่งกายเลียนแบบคนดังคนนี้ นอกจากในงานนี้ มีเขาคนนั้นคนดัง คนที่ทุกคนก็รู้ว่าเขาคือใคร ชอบแต่งกายเลียนแบบจัสตินบีเบอร์เช่นเดียวกัน จากสีลมในวันนั้น มาถึงวันนี้ถูกจับซะแล้วเพราะแต่งกายเลียนแบบ หนุ่มน้อยคนที่ แต่งกายเลียนแบบจัสตินบีเบอร์ในวันนั้น วันนี้ต้องถูกไปพิมพ์นิ้วมือบนสถานีตำรวจ อาจารย์ประวินชัชวาลพงษ์พันธ์นักวิชาการทางด้านรัฐศาสตร์ แห่งมหาวิทยาลัยเกียวโต ถึงกับโพสต์เรื่องนี้บอกว่า มีอะไรตลกกว่านี้อีกไหม แจ้งความคนแต่งตัวล้อจัสตินบีเบอร์ ฮ่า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  งานนี้ไม่รู้จะร้องเพลงอะไร ทางด้านเพจพฤติกรสารกุล ได้โพสต์เรื่องนี้ พฤติกรสารกุลคือคนที่โพสต์ว่า ถึงจุดนี้กูเลิกกลัวคุกแล้วล่ะ ถ้ามัวแต่กลัวก็อายเด็ก เกิดมาทั้งทีให้มีคุณค่า เลิกทำตัวอยู่เป็นปิดหูปิดตาเอาตัวรอดไปวันๆมันเสียชาติเกิด แปดพฤศจิกาออกมาขับไล่เผด็จการศักดินาอำมาตย์ นอกจากโพสต์ที่เป็นที่ฮือฮาแล้ว พฤติกรได้โพสต์เรื่องนี้โดยบอกว่า ล่าสุดน้องคนนี้โดนจับข้อหาแต่งกายเลียนแบบกษัตริย์เยอรมัน อ้าว เยอรมันมีกษัตริย์ด้วยเว้ย อ้าวไหนสลิมบอกรูปตัดต่อ แดนกลาที่บ้าบอคอแตกและมืดบอดทุกองคาพยพ โพสต์นี้มีคนมาแสดงความคิดเห็นกดไลค์กดหัวเราะ กันมากมายมียอดกดไลค์กดหัวเราะ สองพันหกร้อย รายมียอดความคิดเห็น สี่ร้อยสามสิบเก้า ความคิดเห็น มียอดแชร์ หนึ่งพันสองร้อย แชร์ อาทิความคิดเห็นบางส่วนเช่นตำรวจโง่มากที่ทำคดีแบบนี้มันขยายแผลโดยไม่ควร ไม่รู้ก็รู้กันละว่างานนี้ใครเลียนแบบใคร ใครเลียนแบบจัสตินบีเบอร์ และใครถูกล้อเลียนแบบ อีกท่านหนึ่งครับหาคนใส่เสื้อผ้าเหมือนกันก็ผิดด้วยประเทศนี้ต่อไปคงให้แต่งเครื่องแบบทหาร อีกท่านหนึ่งบอกว่าผิดด้วยเหรอแต่งกายเลียนแบบแฮชแท็กหยุดอำนาจรัฐบาลข้อหาประชาชนท่านต่อไปครับ ใครๆก็ใส่ได้ทำไมเขาจดลิขสิทธิ์ไว้ด้วยหรือประเทศไทยจบแล้วแบบนี้เพราะแต่งตัวเหมือนฮ่าฮ่าฮ่าเหมือนใครหว่า อีกท่านหนึ่งครับอ้าวไหนไหนไหนสลิ่มบอกว่าเป็นภาพตัดต่อใส่ร้ายพระมหากษัตริย์แล้วไปจับข้อหานี้ได้ยังไง งั้นแสดงว่าในหลวงรัชกาลที่สิบแต่งตัวแบบนี้จริงดิ เออย้อนแย้งไปหมดสลิ่มเอ้ยโง่จริงๆงานนี้ ท่านต่อไปครับ หมดแล้วสิทธิเสรีภาพแม้กระทั่งการแต่งกาย อีกท่านหนึ่งครับพวกจะบ้ากันไปใหญ่แล้ว อย่างที่เขาผลิตเสื้อผ้าเขาจะขายได้อย่างไร ถ้าตัวไหนกษัตริย์ใส่เขาก็ขายไม่ได้อีกก็ชิบหายกันพอดีไอ้ตำรวจส้นตีน ท่านต่อไปครับเขาเลียนแบบจัสตินบีเบอร์เฮ้ย ท่านต่อไปครับกษัตริย์เมืองเราแต่งตัวแบบนี้หรือเนี่ยมันใช่ชุดกษัตริย์ตรงไหน เมืองนอกเขาก็ใส่กันบ้าไปแล้วยกเลิกดีกว่าหนึ่งหนึ่งสองนั่นคือเรื่องราวของถูกจับเพราะแต่งตัวเลียนแบบจัสตินบีเบอร์ ในเรื่องราวดังกล่าวประวินชัชวาลพงษ์พันธ์ได้โพสต์ว่า มีอะไรตลกกว่านี้อีกไหมแจ้งความคนแต่งตัวล้อจัสตินบีเบอร์ แล้วบอกว่าที่นี่ที่เดียวในโลกฮ่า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  อีกโพสต์หนึ่งเป็นเรื่องของทฤษฎีโยนกระดูก ประวินชัชวาลพงษ์พันธ์แชร์โพสต์ของรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมศักดิ์เจียมธีรสกุล โดยประวินชัชวาลพงษ์พันธ์บอกว่าอาจารย์วงเล็บสมศักดิ์เจียมหมายถึงอะไรคะอีเย็นงง สมศักดิ์เจียมได้โพสต์ว่าสาเหตุที่เกิดรัฐประหารครั้งหลังส่วนหนึ่งเพื่อควบคุมสถานการณ์เมื่อเกิดการเปลี่ยนผ่านราชการ เมื่อประยุทธ์ขึ้นเป็นนายกก็สอดคล้องกับการที่วชิราลงกรณ์ขึ้นเป็นกษัตริย์ ประยุทธ์สามารถใช้งานได้ทุกอย่าง นี่คือเหตุผลที่ประยุทธ์เป็นตัวเลือก วชิราลงกรณ์ต้องการให้ทุกอย่างอยู่ในการควบคุมของตนเอง การต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยสำหรับประเทศไทยมีอยู่ทางเดียว ทางเดียวทางไหนฮะอาจารย์สมศักดิ์เจียม อาจารย์ประวินถึงก็ถามว่าอาจารย์สมศักดิ์หมายถึงอะไรคะอีเย็นงงฮ่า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  อาจารย์ประวินชัชวาลพงษ์พันธ์ได้โพสต์อีกหนึ่งโพสต์เป็นเรื่องข้อมูลเกี่ยวกับสถานการณ์บ้านเมืองโดยมีแคปชั่นภาพประกอบว่า ทุกวันอยู่กันอย่างไร้เกียรติวงเล็บตำรวจทหาร รอคอกวงเล็บ พลเอกจักรภพภูริเดชมาสั่งทำโน่นทำนี่ มันยิ่งเป็นยิ่งกว่า deep state ซ้อนในซ้อนคนไม่พอใจเยอะ แต่ระดับหัวหัวคุมกำลังมันสมประโยชน์ ใครให้ความร่วมมือใครสนิทนิดนึงมันดีก็ได้โปรโมทเป็นนู่นเป็นนี่ วงเล็บทฤษฎีโยนเศษกระดูก เหมือนอีวาสนาโพสต์จะเป็นใหญ่ยุคนี้ต้องทหารคอแดง คนอื่นทหารโพธรได้แต่ยิ้มหน้าแห้งยิ้มแย่ๆแถมถ้าขัดขืนแข็งข้อจะอยู่ลำบาก คอกเป็นนายเรืออากาศมาก่อนจึงต้องอาศัย connection ในกองทัพบก มันมีมือที่ขับเคลื่อนงานนี้อยู่ชื่อจักรชัยศรีคชาเป็นตัวเหี้ยมอีกตัวที่รับงาน ทั้งทวีตทั้งจิตอาสาทั้งโคกหนองในและเชื่อมต่อกองทัพให้รับฟังคำสั่งจากราชวัลลภ ประวินชัชวาลพงษ์พันธ์โพสต์แคปชั่นนี้มีรายละเอียดใจความว่า ได้รับแจ้งจากแหล่งข้อมูลของดิฉันดังนี้ หนึ่ง สิรินธรอยู่เบื้องหลังการปล่อยตัวเด็กๆออกมาไม่ใช่นักบุญ แต่คิดว่าสิรินธรกลัวว่าสถานการณ์จะบานปลายจนถึงขั้นแตกหัก น่าจะเป็นการช่วยลดความตึงเครียดซึ่งการทำอะไรพละการแบบนี้วชิราลงกรณ์ไม่พอใจมาก สอง จึงอาจเป็นที่มาของการดึงเอายุคนวงเล็บราชสกุลยุคนทั้งสามคนมาอยู่ใกล้ตัว เพราะยุคนทั้งสามคือคนของภูมิพลและสิรินธร เอามาให้อยู่ใกล้ตัวจากนั้นค่อยลงโทษปลดติดคุกหรืออะไรก็แล้วแต่ นี่เป็นสไตล์ของวชิราลงกรณ์ที่ไม่ไว้ใจใคร สาม แม้ว่าพี่น้องอาจจะไม่ได้มีความขัดแย้งกัน แต่คนน้องฉลาดกว่าพี่ในแง่การสร้างมวลชน และเห็นว่าสิ่งที่พี่ชายทำทำให้เสียมวลชนไปทุกวัน จุดที่เห็นต่างตรงนี้แหล่งข้อมูลแจ้งว่าความสัมพันธ์ของทั้งสองไม่แจ่มใสนัก และในวังมีความละสัมละสายในจุดหนึ่ง ส สี่ วันที่ปล่อยตัวอานนท์วชิราลงกรณ์เรียกราชเลขามาพบเพื่ออยากจะให้จัดการแบบเดียวที่ทำกับเพนกวินวงเล็บลากออกมาจากคุก แต่สายไปเสียก่อน ตอนนี้ราชเลขาเครียดมาก ส่วนอภิรักษ์เริ่มทำงานในตำแหน่งรองราชเลขากำลังฝึกงานอยู่ เดินถือเอกสารตามราชเลขาตามจักรภพวงเล็บคอกเหมือนเด็กฝึกงานในออฟฟิศ ห้า สุทธิดาจะไปตรวจความคืบหน้าโครงการโคกหนองนาโมเดลที่ราบสิบเอ็ดเก่า ตอนนี้ระดมกำลังทหารไปเนรมิตผลงานกันให้วุ่น ใช้ทหารไปปั้นแต่งให้ดูว่าโมเดลนี้ประสบความสำเร็จ ทั้งหมดล้วนมาจากเงินภาษีประชาชน ใครที่ได้รับผิดชอบอะไรทำไม่ดีไม่สวยจะโดนทำโทษ ยิ่งพวกผู้ใหญ่ในกองทัพจะกลัวมาก ชิบหายไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ งานที่ต้องทำจริงๆจึงไม่เกิด เพราะทุกคนกังวลว่าจะต้องไม่ทำให้วชิราลงกรณ์โกรธ เรื่องตรงนี้ข้อมูลรายงานว่าทหารในกองทัพเสียโมรัลมาก หก คอกมีบทบาทในการปฏิบัติการรายวัน ลองอ่านดูดังแนบมาดิฉันถามหาแหล่งข้อมูลว่าทำไมไม่มีทหารรวมตัวกันลุกฮือคำตอบคือกองทัพมีระบบซีเนียร์ที่แข็งแกร่ง สามารถครอบงำข้าราชการระดับล่าง คนพวกนี้อายุมากไม่อยากเปลี่ยนอะไรในกองทัพจึงยึดโยงอยู่กับทฤษฎีโยนเศษกระดูกหลับหูหลับตาเพราะการอวยเจ้ามันยังได้ประโยชน์อยู่มาก นั่นคือเรื่องราวที่ประวินชัชวาลพงษ์พันธ์ได้โพสต์ได้พูดถึงทฤษฎีโยนเศษกระดูกให้หมาแทะ วันนี้นายคอกจักรภพภูริเดชอารวาสสั่งงานทุกส่วนราชการ โดยเฉพาะตำรวจทหาร วันนี้ที่เหลือต้องนั่งเป็นหัวหลักหัวต่อโดนข้ามหัวไปมา และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เกิดขึ้น ข่าวราชสำนักจากเกียวโตตอนถูกจับเพราะแต่งตัวเลียนแบบจัสตินบีเบอร์ และทฤษฎีโยนเศษกระดูก ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง Channel เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์สะท้อนความคิดเห็นชาวเน็ตไทยสู่คนไทยทั่วโลก ภารกิจในการกดไลค์กดแชร์ข้อมูลข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตย ในห้วงเวลาแห่งการสถาปนาประชาธิปไตยที่แท้จริงของประชาชนนี้ ถือเป็นภารกิจที่สำคัญยิ่งในประวัติศาสตร์การเมืองสมัยใหม่ ของคนไทยที่มีหัวใจรักประชาธิปไตยทุกคน และอันหนึ่งสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ยังคงฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ได้ต่อไปนานๆสามารถสนับสนุนได้ด้วยการกดสมัครหรือกดจอยเริ่มต้นที่เดือนละ สามสิบห้า บาทขอบคุณมากครับสวัสดีครับ